แม่จ้า
มาสวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC มาอัปเดตผมกับ ร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผมวันนี้ลูกค้าเข้ารัวๆเต็มหน้าร้านเลยนะครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะป้า
เกิดร้านเขาบอกนี่แหละร่วม กินอีกจะไปวน นี่ให้บ้านนี่พ้นนี่ไปใช่
แล้วสิหายง่ายบ่แล้วบอกเก็บแกน
นะครับ
ยอดเข้ายังครับ เจ๊ยอดเข้ายัง
พี่
ขอบคุณครับ
ให้เบ้านี่พ้นไปไทยร้านไหนดังร้านนั้นเด้อ
แมนยังวะพี่เลีย เป็น
เรื่องโรงงานเลยเป็นไง
เรียกลูกค้าให้ พ่อค้าแม่ค้าพร้อม
กลางๆเนี่ย เราเน้นเนื้อกัน
เป็นอยู่กับคนปอกความเสียเบียร์ปอกนี่ยอดวิว200,000เนาะลงมือเดียวเนาะ
ฮะ
ยอดวิว200,000เนาะลงมือเดียวเนาะ
เอาแต่ได้เพจแบบ3-4 แสนเลยมือเดียว
เออครับ เพราะว่า
3 ล้าน
พ่อค้าดูปอกง่ายมากเลยแมนนี่หลี
เป็นทีมงานก็บอกอยู่วัง
คนหนา
<laughs> ที่ส่วนนี่
ปักเสียลังไง
แมนครับอันนี้
ไม่เห็นจุ๊บตุ๊กแกนะ
เออ
ตื่นนะ
นี่ครับคู่แฝดไอ้ยังก็ไอ้บิวบองเนี่ยหน้าตาคือกันครับเป็นพี่กับน้องกันด้วยนี่ เป็นพี่กับน้องกันนะครับ
พี่เอาเนื้อ
เห็นไหมไออยู่ในซีรีส์ ชาวบ้านนี่ก็ ไทยบ้านเดอะซีรีส์แก๊งนั้นนะครับ
พี่คนเลยนะ สามใช่สามคน
ลูกคุ้มกว่า
พี่เอาเนื้อแบบ
กรอบนอกนุ่มใน
บางจะ
<laughs> อย่างไรกันเลยใช่ไหมพี่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเสียบเบียร์หาให้ครับ ชอบแบบไหนนี่บอกพ่อค้าเลย แตะดู
อันนี้เป็นลูกค้าสั่งเหมือนกันค่ะเป็นลูกค้า ยังไม่มีเวลาเลย
2 โล 4ครับพี่
จ่ายก่อนก็ได้แต่พี่ทานข้าวอยู่ที่ร้านตรงนี้นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยกลับมาจ่าย
ได้ครับ
2 กิโล 4พูดนะครับผม โอ้โห สวยครับ
ครับเดี๋ยวเดินรอนะ
ได้เนาะ
ครับ
จ่ายตังค์ก่อน
ครับ3 โล 3 990 บาท
ขอบคุณครับ มาเลยทุกคน ร้านเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่ 8 โมงนะผมจนถึง 2 ทุ่มนะครับผม กับร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับทุกคน ซอยมิสทีนนะครับถนนราชพัฒนา ซอย 24 นะครับ
นี่แบบไหนครับ
เอาแบบกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ประมาณนี้ไหม อันนี้ออกหามเลยนะ
ไม่แข็งเนี่ย
เป็นไก่ขีด
ไม่แข็ง
เอานิ่มกว่านี้
นิ่มกว่านี้ก็ได้
นิ่มกว่านี้
มันจิ้มแล้วมันนิ่มๆอะ น่าจะมีคนจิ้มเยอะ
กรอบนอกนุ่มในบางคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
มีถุงนิ้วครับมีสองนิ้วจับไปได้ เป็นกลางที่กลางมาก
งูแข็งไหม
โลนึง
แข็ง
แข็ง
แข็งเลย
เสียงเยอะมาก
มันเป็นยังไงเท่าไหร่
ถ้า2 โลก็ ไปหมดแล้วเหรอ
ส่วนมากก็ห่อสวยมาหน้าร้านจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าจะรับรอใช่ไหมค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเวลา
อันนี้พี่เขาสั่งมาตั้งแต่เช้า
ถ้าลูกค้ามาเยอะๆจะไม่ค่อยได้รับของ
เดี๋ยวให้น้องทำ
แต่ต้องรอ
990 บาท
อันนี้แกะไปเลยเนาะพี่เนาะ
แกะเลย
ใช่ค่ะคุ้มกว่าอยู่
ลูกไม่ได้ ออกจากบางเจ้ามัน เป็นลูกถูกแกะมาแล้วเนื้อไม่ใช่แต่บาง เจ้าอ่ะเราต้องซื้อเป็นอย่างนี้นะชัวร์ใช่ไหมแต่บางเจ้าเราซื้อเป็นได้แต่ของเขาเป็นลูก
โอ้ สวยครับ เนื้อเนียนกริบเลย
เพราะมันเปิดมาหลายๆลูกมันไม่มีสักลูกที่เปิดมาปุ๊บได้เลยตลอด
เรียบร้อย
ถ้าไม่ดีหน่อยก็แพ็คสิ นะคะ มันก็มีมาด้วยเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าสั่งมาในเพจเหมือนกันค่ะ
สามารถ สั่งซื้อได้ในแฟนเพจนะผมร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้เลยนะ ชอบเนื้อแบบไหนนะครับบอกแม่ค้าได้เลยนะครับ
ถ้าเราขอเปิดมันก็จะได้
แม่ค้าก็จะจัดส่งใส่กล่อง แพ็คสวยๆนะผมให้พี่ ไรเดอร์ไปส่งให้นะผม ในกรุงเทพและปริมณฑลนะสำหรับต่างจังหวัดก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับผม
ก่อนไปรับของ 4 โมงมาจะมาวันนั้น4
รับส่งเหมือนเดิมนะครับ
โมงมาก็หมดหมด ทักมาสั่งก่อนได้
สั่งซื้อได้นะครับ
ใกล้อะไรก็
ต่างจังหวัด
แล้วก็พี่ตรงเนี้ย
อ๋อ ก็ให้ไปส่งได้ถ้ารถประมาณ60 บาท50 บาท
โอ้ย
แท็กซี่เนี่ย
ไม่บางลูกค้าก็ตัวเขาก็ส่งไป
สวยภูเล็กๆก็สวย
ก็ส่ง
ไปก็ยัง
ก็สวยอยู่ดี
ค่ะ ยิ่งคัดให้พี่ถ้าสั่งมาในเพจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าชอบแบบไหนด้วย
อ้วน
ตั้งแต่ตรงโลตัส ใช่ไหมล่ะย้ายมาน่ะที่มีลูกค้าตั้งแต่สมัยตรงโลตัสอ่ะ
อ๋อ ตั้งแต่อยู่ท้ายรถเลยไหม
เอออยู่ท้ายรถเลยน่ะ
ค่ะ
นี่เรื่องใหม่หมู่บ้านจะมาทุกร้าน
เรียบร้อย
เท่าไหร่นะ
แต่ก่อนตรงนั้นเป็นป่าทูบ
ของพี่ 990 ครับ
เออที่อยู่วัฒนา
ข้างหน้าเลยพี่
วัฒนาเคเบียนั่นน่ะ ร้าน
990
หมายความร้านข้าวแกง
ครับ
ใช่ครับ
นี่ทุกเจ้าเดียว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย ยอดเข้าไหมครับ
เข้าแล้วครับพี่
เรียบร้อยเอาครับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ